สาวกศาสดารับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระควรนเห็นแจ้งจจตุสัตว์เสร็จบานลู้ทางที่อันระงับละดับทุกภัย เสด็จพระู้ตรัตรยปัญญาผ่องใสสะอาดและปราดมัวมองเอืนห่างทางข้าสึกปองบ่มีลำพองด้วยกายและวาจาใจเป็นเมืองนาบุญอัน พิบูนพูนพล,พลพหกส้มยาเอารถทศพลมีคุณอนุนอเนกจะนับเนื้อตราข้าขอนบหมู่พระสรา a กทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ใเดชบุญข่าอภิวานราตรายรัดอันอุดมดิเรกนิรัายจงช่วยขจัดพยภายอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสู